ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก MottoCreator Channel และ Facebook Motto มหาเมตตานะครับ กับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงเช่นเคย ย้ำกันทุกครั้งนะครับเผื่อมีคุณผู้ชมใหม่ๆเข้ามาเพิ่งดูเป็นครั้งแรกจะได้เข้าใจตรงกันว่า ผมดูอย่างจริงจังนะ ที่บอกว่าให้รับชมเพื่อความบันเทิงหมายความว่าผมดูอย่างจริงจัง แต่ให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลายอย่าเอาไปซีเรียสประมาณนี้นะครับอ่าช่องเรามีคุณผู้ชมใหม่ๆเพิ่มมาทุกวันนะ ท่านที่เพิ่งมาดูเป็นครั้งแรกจะได้เข้าใจตรงกันนะครับเพราะนี่เป็นการดูดวงโดยรวมโดยกว้างไม่สามารถตรงกับทุกๆท่านได้นะคนดูเยอะแยะนะเออถ้าอยากดูให้ตรงให้แม่นยำกับตัวท่านมากขึ้นก็ทักทายกันมาดูส่วนตัวได้ที่ ไลน์ motto เก้าห้า ที่ให้ไว้นี้นะครับค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาเลยครับผมแล้วก็ขอฝาก Facebook Fanpage Motto มหาเมตตาของผมไว้ด้วยนะครับนะเอาไว้ลงเนื้อหาอื่นๆที่ไม่ได้ลงใน YouTube รวมถึงการที่ผมจะจัดหาวัตถุมงคลต่างๆมาตามวาระอันเหมาะสมนะครับไปกดติดตามกดไลค์กันไว้ได้เลยนะครับผมนะในส่วนของการดูดวงนั้นผมจะเน้นไปที่การดูดวงแบบดูไพ่ยิปซีแบบเลือกกองไพ่นะครับแบบ Pick a card Pick a deck จะมีไพ่ให้เลือกสามกองนะโดยปกติแล้วก็จะเริ่มต้นจากการมีองค์หลวงปู่ทวดเป็นองค์พระประธานนะขอให้คุณผู้ชมทำใจให้สบายๆแล้วก็มีไพ่ให้เลือกสามกองกองที่หนึ่งสีเหลืองพระสมเด็จวัดระฆังกองที่สองสีแดงหลวงพ่อรวยและกองที่สามสีม่วงหลวงพ่อทันใจนะครับอยากให้เลือกเพียงกองเดียวเพื่อให้ได้คำตอบตรงใจที่สุดนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าวันนี้เราจะดูหัวข้ออะไรไปดูกันเลยครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือเรื่องดีๆและสิ่งดีๆในเดือนหน้าของคุณนะครับคุณกองที่หนึ่งคุณได้ไพ่อัศวินไม้เท้าโอ้โห อัศวินถ้วยก็มาสองอัศวินเลย จะได้เพื่อนใหม่หรือเปล่าเออ แปดเหรียญเอ้ยชีวิตสมบูรณ์ดีไม่ต้องห่วงสองดาบมาเตือนอะไรเดี๋ยวมาดูกันอ่าเด็กถือไม้เท้าอืม คุณมีความสุขสบายอยู่แล้วพอสมควรคุณกองที่หนึ่ง สิ่งดีๆโชคดีในเดือนหน้าของคุณจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์นะมิตรภาพความสัมพันธ์คุณมีโอกาสได้มิตรใหม่เข้ามาในชีวิตเอออาจจะมากกว่าหนึ่งคนนะ ดูแล้วมีทั้งเข้ามาจีบก็มีเข้ามาแบบเป็นเพื่อนกัลยาณมิตรก็มีหรือเข้ามาเพราะว่ามีความสนใจในตัวคุณเพราะคุณมีความสามารถใดๆก็แล้วแต่เข้ามาด้วยหน้าที่การงานก็ได้ใดๆก็แล้วแต่คุณจะได้โชคดีในเรื่องมิตรภาพใหม่ๆอ่า ถ้าเขามาจีบคุณก็พิจารณาดูแล้วกันว่าคุณชอบไหม <laughs> อันนี้แล้วแต่หน้าไพ่ไม่ได้บอกชัดเจนเรื่องความรักแต่บอกแค่ว่าตัดสินใจดีๆระวังเลือกคนผิดเออหรือว่าระวังความเครียดจากการเลือกไม่ถูก ถ้ามีคนมาจีบมากกว่าหนึ่งคนหรือไปชอบใครมากกว่าหนึ่งคน ไม่ต้องรีบใจเย็นๆเชื่อสัญชาตญาณตัวเองเชื่อเสียงในหัวใจตัวเอง ชีวิตคุณตอนนี้ไม่ได้ไม่ได้เดือดร้อนไม่ได้บกพร่องอะไรมากมายอยู่คนเดียวไปก่อนก็ได้สบายๆกรณีคนที่มีคู่แล้วนี่แปลว่าคู่ของคุณไปได้เรื่อยๆไม่มีปัญหาระวังว่าจะเผลอใจไปชอบใครเพิ่มอ่ะจะไปปิ๊งใครเพิ่มหรือมีใครมาปิ๊งคุณเพิ่มอันนี้ก็ระวังเอาเองนะครับประมาณนี้ คนโสดมีโอกาสได้มิตรภาพใหม่ๆได้กัลยาณมิตรเพิ่มมีคนมาจีบหรือไปจีบเขาได้หมดมีโอกาสสมหวังส่วนคนที่มีคู่แล้วก็จะมีมิตรใหม่ๆเช่นกันระวังระวังการเผลอใจไปชอบคนอื่นเพิ่มอะไรแบบนี้เออขอให้มั่นคงกับคนรักของเราไว้ประมาณนี้นะครับหน้าไพ่กองที่หนึ่งนี้ชัดเจนมากโชคดีสิ่งดีๆของคุณในเดือนหน้าเป็นโชคดีเกี่ยวกับมิตรภาพมิตรใหม่ๆอ่ารวมถึงความสัมพันธ์ใหม่ๆที่จะนำโชคดีมาให้อีกต่างหากนะสำคัญคือเลือกดีๆเออไม่ต้องเกรงไม่ต้องกังวลอ่าเลือกดีๆเชื่อเสียงของหัวใจเชื่อสัญชาตญาณตัวเองแล้วคุณจะผ่านไปได้อย่างดี น้อมรับความโชคดีครั้งนี้เอาไว้นะครับเพราะดวงคนเราเปลี่ยนได้ตลอดมีขึ้นมีลงไม่ต้องไปยึดติดว่ามันจะดีร้ายแค่ไหนขอให้ไปตามดวงไปตามชีวิตอย่างมีสติดวงส่วนดวงการปฏิบัติจริงก็ส่วนหนึ่งนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกองที่สองกันเลยครับไปโอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สองกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อสิ่งดีๆและโชคดีในเดือนหน้าของคุณจะเป็นอะไรนะครับคุณได้ไพ่ เก้าเหรียญอุดมสมบูรณ์อ่ามีกินมีใช้ The Empress อยู่สวยๆไปอ่าถ้าผู้ชายก็อยู่หล่อๆไปสี่ถ้วยเออระวังใจตัวเองหน่อยนะ พึงพอใจในสิ่งที่มีนะครับผมหกเหรียญโอ้มีโชคมีลาภด้วยสิบถ้วยครอบครัวสมบูรณ์พูนสุขด้วยมาขยายความกันคุณกองที่สองสิ่งดีๆและโชคดีของคุณในเดือนหน้าคุณกองที่สองนะคุณมีความอุดมสมบูรณ์มากมีกินมีใช้ไม่ขาดอ่า แต่ไม่ได้หมายความว่าให้ฟุ่มเฟือยได้นะอันนี้แล้วแต่ฐานะตามอัตภาพนะครับมีมากใช้มากมีน้อยใช้น้อยอ่ะเก็บออมบ้างอะไรแบบนี้เออไม่ได้เชียร์ให้ฟุ่มเฟือยแต่ว่าอันนี้คือบอกชัดว่าคุณจะมีความอุดมสมบูรณ์อ่ะ ไม่ได้เหนื่อยยากอะไรพูดง่าย อยู่สวยๆไปแบบคนเพียบพร้อมนี่ถ้าคุณผู้ชายก็อยู่หล่อๆเท่ๆไปอืม สี่ถ้วยอาจจะบอกว่าอยากจะบอกว่า คุณมีความพร้อมในระดับหนึ่งแต่คุณก็ยังไม่ค่อยพอใจสิ่งที่มีอยู่อ่าอย่ากดดันตัวเอง คุณยังมีดีเยอะแยะเลยมีความอุดมสมบูรณ์มีความเพียบพร้อมถือว่าเยอะนะถือว่าเยอะ ขอให้พอใจสิ่งที่มีอยู่ และคุณมีโอกาสได้โชคลาภเพิ่มด้วยเออบางทีอาจจะไม่ใช่เงินทองอาจจะเป็นของที่อยากได้หรือเป็นของกินก็ได้อ่ะอุดมสมบูรณ์บอกแล้วมีกินมีใช้ไม่ขาดเออแล้วก็จะมีความสุขในครอบครัวอ่ะไม่ว่าจะเป็นครอบครัวโดยกำเนิดอ่ะพ่อแม่พี่น้องที่เติบโตด้วยกันมาญาติผู้ใหญ่หรือครอบครัวที่คุณสร้างเองสามีภรรยาแฟนคู่รักอะไรแบบนี้ได้หมด จะมีความสุขอ่ะมีความสุขแน่นอน คนที่แต่งงานแล้วมีคู่แล้วมีโอกาสได้ลูกหรือได้ลูกเพิ่มแน่ นี่คือสิ่งดีๆโชคดีของคุณกองที่สองในเดือนหน้านะครับเรียกได้ว่าไม่ต้องกังวลอะไรเลยชีวิตมีความอุดมสมบูรณ์ดีขอแค่พอใจในสิ่งที่มีอยู่อ่าอะไรที่ยังไม่ได้มาอะไรที่ยังอยากได้แล้วไม่ได้ใจเย็นๆเดี๋ยวก็ได้เองเอออย่ากดดันตัวเองมีเท่าไหร่ก็พอใจเท่านั้นไปก่อนคุณถือว่ามีเยอะแล้วนะไม่ใช่ธรรมดานะครับคุณกองที่สองสบายใจได้ครับอุดมสมบูรณ์ครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกองที่สามกันเลยครับไปโอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สามกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อสิ่งดีๆและโชคดีในเดือนหน้าของคุณจะเป็นอะไรคุณกองที่สามคุณได้ไพ่หกไม้เท้าโอ้โหการงานชัดเจน Devil มาเสน่ห์อืม รู้ละ Strength เดี๋ยวมาขยายความกัน หนึ่งเหรียญและเฮ้สามถ้วย ไม่ต้องพูดกันยืดยาวคุณกองที่สามโชคดีสิ่งดีๆของคุณในเดือนหน้าเป็นเรื่องการงานชัดเจนแล้วเป็นความเขาเรียกอะไรความเจริญก้าวหน้าในการงานที่ได้มาด้วยเสน่ห์อ่ะฟังให้ดีไม่ได้แปลว่าให้ไปหลอกเขาหรือไปหว่านเสน่ห์นะ ในที่นี้เสน่ห์หมายความว่าคุณจะดูดีมีเสน่ห์มากขึ้นแล้วก็เป็นที่ถูกตาต้องใจซึ่งมีผลดีต่อการงานคุณที่ทำงานเกี่ยวกับสื่อมวลชนดารานักแสดงศิลปินนายแบบนางแบบหรือว่านักพูดหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ต้องมีฐานแฟนคลับอะไรแบบเนี้ยคุณจะได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นอ่าการงานของคุณจะได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นนะเป็นที่นิยมของผู้คนเพิ่มขึ้นจากเสน่ห์ของคุณเรียกว่าเป็นช่วงตักตวงใช้เสน่ห์ให้เป็นประโยชน์เออไม่ได้ให้ไปหว่านเสน่ห์ไม่ได้ให้ไปหลอกใครนะย้ำนะ ผู้คนจะชื่นชมคุณมากในเดือนหน้านี้อ่าเตรียมความพร้อมไว้นะครับการงานดีการเงินก็จะดีตาม และไม่ว่าคุณหวังอะไรไว้คุณตั้งโปรเจกต์อะไรไว้คุณคาดหวังสิ่งใดในเรื่องการงานคุณจะประสบความสำเร็จมีการเฉลิมฉลองมีความยินดีเกิดขึ้นนี่และย้ำชัดว่าเป็นเรื่องการงานนะครับคุณกองที่สามนะสิ่งดีๆโชคดีของคุณจะเป็นเรื่องการงานที่ประสบสำเร็จได้ด้วยเสน่ห์ของคุณอ่าน้ำขึ้นให้รีบตักแต่ไม่ได้แปลว่าให้ไปโปรยเสน่ห์หรือไปหลอกใครขอให้ใช้เสน่ห์ในทางที่ถูกต้องแล้วผู้คนจะนิยมชมชอบคุณทำให้งานคุณสำเร็จเกิดอ่ามีเงินมีทองตามเป้าแล้วก็ได้รับความสุขความสำเร็จตามที่คาดหวังมุ่งหวังไว้ชัดเจนครับคุณกองที่สามประมาณนี้ครับผม โอเคครับครบถ้วนนะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้นะก็ดูกันเพลินๆไม่ต้องไปซีเรียสนะครับผมนะดวงใครก็ดวงใครนะแล้วแต่บุญแล้วแต่วาสนาด้วยโอเคนะส่วนท่านที่ยังไม่จุใจนะครับท่านสามารถไปย้อนดูวิดีโอที่ผมเคยทำไว้ได้นะครับมีเป็นร้อยเลยนะครับอ่าวิดีโอเหล่านั้นจะไม่มีวันหมดอายุดูได้เรื่อยๆนะครับผมนะโอเคแล้วก็อย่าลืมไปถูกใจไปไลค์ไปติดตามเพจ Facebook มอตโตมหาเมตตาไว้นะครับเพื่อรับข่าวสารอื่นๆการดูดวงแบบอื่นๆที่ไม่ได้ลงใน YouTube รวมถึง การเช่าบูชาวัตถุมงคลต่างๆที่ผมจะจัดหามาให้ตามความเหมาะสมนะครับขอบคุณทุกการติดตามอย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์กดกระดิ่งไว้ได้เลยนะครับขอบคุณมากๆแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ